สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญญาพร วิสาพล เลขที่ สิบแปด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสี่ ค่ะ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ O-net ปี ห้าสาม ข้อ ยี่สิบเก้า และข้อ สามสิบเอ็ด ค่ะ ข้อ ยี่สิบเก้า นะคะ แผนภาพต้นใบของน้ำหนักในหน่วยกรัมของไข่ไก่สิบฟองเป็นดังนี้ นี่ค่ะคือแผนภาพต้นใบนะคะ ก็จะมี ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบเจ็ด และ แปดสิบเอ็ด ค่ะ โจทย์ถามว่าข้อสรุปใดเป็นเท็จ เราก็จะมาเริ่มวิธีทำนะคะ จากโจทย์ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบเจ็ด และก็ แปดสิบเอ็ด นะคะ จะได้ค่า จะได้ค่าเลขเฉลี่ย จะได้ค่าเลข จะได้ค่า ขออภัยนะคะ จะได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด บวก ห้าสิบแปด บวก หกสิบเจ็ด บวก หกสิบแปด บวก หกสิบเก้า บวก เจ็ดสิบ บวก เจ็ดสิบสี่ บวก เจ็ดสิบสี่ บวก เจ็ดสิบเจ็ด บวก แปดสิบเอ็ด ค่ะ ก็หารด้วย สิบ ค่ะ สิบ นี้มาจากตัวเลขจากโจทย์นะคะ เขามีมาให้ทั้งหมด สิบ ตัว เราก็มาหาร สิบ ค่ะ เท่ากับไพ่ค่ะ ห้าสิบเจ็ด บวก ห้าสิบแปด บวก หกสิบเจ็ด บวก หกสิบแปด บวก หกสิบเก้า บวก เจ็ดสิบ บวก เจ็ดสิบสี่ บวก เจ็ดสิบสี่ บวก เจ็ดสิบเจ็ด บวก แปดสิบเอ็ด ก็จะได้ หกร้อยเก้าสิบห้า หารด้วย สิบ ค่ะ จะเท่ากับ หกสิบเก้าจุดห้า ตำแหน่งมัธยฐาน เท่ากับ n บวก หนึ่ง หารด้วย สอง เท่ากับ สิบ บวก หนึ่ง หารด้วย สอง n n ก็คือจำนวนทั้งหมดค่ะ เราก็จะแทนค่าเป็น สิบ บวก หนึ่ง บวก สิบ บวก หนึ่ง หารด้วย สอง ค่ะ เท่ากับ ห้าจุดห้า ค่ะ ดังนั้น มัธยฐาน เท่ากับ หกสิบเก้า บวก เจ็ดสิบ หารด้วย สอง ค่ะ เท่ากับ หกสิบเก้าจุดห้า หกสิบเก้า บวก เจ็ดสิบ ก็มาจากค่าตรงกลางนะคะ เพราะมัธยมัธยฐานคือค่าตรงกลางค่ะค่ะ ไข่ไก่ที่มีน้ำหนักสูงกว่าฐานนิยมมีจำนวนมากกว่าไข่ไก่ที่มีน้ำหนักเท่ากับฐานนิยม ข้อนี้เป็นข้อเท็จนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ สามสิบเอ็ด ค่ะ ข้อมูลต่อไปนี้แสดงน้ำหนักในหน่วย ในหน่วยกิโลกรัมของนักเรียน กลุ่มหนึ่ง ดังนี้ค่ะ สี่สิบเอ็ด แปดสิบแปด สี่สิบหก สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบเก้า สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบสาม เก้าสิบห้า สี่สิบเจ็ด แล้วก็ สี่สิบแปด นะคะ ค่ากลางในข้อใดเป็นค่าที่เหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนในข้อมูลชุดนี้นะคะ ค่ามัธยฐานนะคะ จะไม่ถูกฉุดด้วยข้อมูลที่ผิดปกติ สอง นะคะ ฐานนิยมไม่เหมาะกับข้อมูลที่มีไม่กี่ตัวที่ไม่ค่อยซ้ำกัน ค่าเฉลี่ยนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตถูกฉุดด้วยข้อมูลที่ผิดปกติ และค่าเฉลี่ยของค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดถูกฉุดด้วยข้อมูลที่ผิดปกติค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ ดังนั้นค่ากลางในข้อใดเป็นค่าที่เหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้นะคะ ก็คือค่ามัธยฐานค่ะ เพราะไม่ถูกฉุดด้วยข้อมูลที่ผิดปกติค่ะ